เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม ศาลแขวงนนทบุรีมีคำสั่งคดีอาญาหมายเลขดำที่ อ3646/2564 ที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธ อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นโจทยื่นฟ้องคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธ ลิมปะภมรจำเลยความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารและใช้เอกสารปลอม โดยวันนี้ศาลแขวงนนทบุรีมีคำสั่งประทับฟ้องฐานใช้เอกสารปลอม โดยยกคำร้องข้อหาปลอมแปลงเอกสาร และนัดพร้อมสอบคำให้การจำเลยในวันที่ 17 ตุลาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคดีนี้สืบเนื่องมาจากพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นโจทยื่นฟ้องคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธลิมปะภมรเป็นจำเลย กรณีนำเอกสารบันทึกข้อตกลงการหย่าซึ่งไม่ใช่ลายมือของพลเอกชวลิตยงใจยุทธมายื่นต่อศาลผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าทั้งคู่ยังมีอีกหนึ่งคดีที่ศาลเยาวชนและครอบครัวนนทบุรี คดีหมายเลขแดงที่ยชพ 11/2564 พลเอกชวลิตเป็นโจทยื่นฟ้องคุณหญิงพันเครือ กรณีขอเพิกถอนสัญญาระหว่างสมรส โดยคดีอยู่ระหว่างรอฟังคำสั่งอนุญาตฎีกาของศาลฎีกา
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ